หลวงปู่แหวนและหลวงปู่ชอบ พบพญานาคแปลงกายเป็นคนมานุ่งขาวห่มขาว รักษาศีลอุโบสถ ในปีพุทธศักราช 2486 หลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระอริยสงฆ์แห่งวัดดอยแม่ปัง ท่านได้ออกจาริกธุดงค์เข้าไปยังเขตประเทศพม่าอีกครั้ง หลังจากที่เคยไปมาแล้วหลายครั้ง ในตอนนั้นเองหลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านก็จาริกธุดงค์เข้าเขตพม่าเช่นเดียวกัน แต่ไม่ทราบว่าท่านไปอยู่ที่ไหน เมื่อหลวงปู่แหวนท่านจาริกธุดงค์เข้าไปยังแดนพม่า ท่านก็ถือโอกาสเดินจาริกไปสักการะบูชาพระธาตุอินแขวน ซึ่งอยู่บนภูเขาจังหวัดสะเทิม อันเป็นภูเขาแนวเดียวกันกับอำเภอแม่ฮ่องสอน พระธาตุอินแขวนนั้นเป็นพระธาตุเจดีย์ที่มีลักษณะเป็นหินก้อนใหญ่ คล้ายศีรษะฤาษี ตั้งอยู่บนชะง่อนผาแบบไม่น่าจะตั้งอยู่ได้ เพราะตัวของก้อนหินกับตัวของชะง่อนผานั้นแทบไม่ติดกันเลย สามารถขึงเส้นได้ลอดผ่านได้แบบสบายๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าก้อนหินก้อนนั้นลอยอยู่บนชะง่อนผานั่นเอง น่าอัศจรรย์มาก ว่ากันว่าพระอินทร์เป็นผู้สร้างก้อนหินก้อนนี้ไว้ บนสุดของก้อนหินจะมีเจดีย์องค์เล็กๆสีทองเหลืองอร่ามประดิษฐานอยู่ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ดังนั้นเขาจึงเรียกก้อนหินก้อนนี้ว่าเจดีย์พระธาตุอินแขวน เมื่อหลวงปู่แหวนได้ไปกราบสักการะพระธาตุอินแขวน ท่านก็ได้พบกับหลวงพ่ออุตมะอุตมะรัมโพ พระเกจิชาวมอญชื่อดัง แห่งวัดวังวิเวการามจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งหลวงพ่ออุตมะเองท่านก็ไปสักการะบูชาพระธาตุอินแขวนเช่นเดียวกัน ตอนนั้นท่านทั้งสองต่างยังไม่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก หลวงพ่ออุตมะยังอยู่ในวัยหนุ่ม ส่วนหลวงปู่แหวนนั้นก็ยังอยู่ในวัยกลางคน เมื่อพบกันก็ทำความเคารพกันและกันตามลำดับอาวุโสพันเต แล้วก็สนทนากันด้วยภาษาพม่า ถามไถ่กันและกันว่าใช้กรรมฐานแบบไหนในการภาวนาเป็นพื้นฐาน หลวงปู่แหวนท่านใช้อานาปานสติกรรมฐาน ส่วนหลวงพ่ออุตมะนั้นก็ใช้อานาปานสติกรรมฐานเช่นเดียวกัน หลวงปู่แหวนท่านถามหลวงพ่ออุตมะถึงทางที่จะไปกราบไหว้ศพของพระมหากัสสปะเถระ ซึ่งอยู่ในถ้ำป่าดงดิบมันดาเล หลวงพ่ออุตมะก็บอกทางให้ หลวงปู่แหวนได้ถามอีกว่าศพในถ้ำนั้นเป็นศพของพระมหากัสสปะเถระจริงหรือ หลวงพ่ออุตมะตอบว่าตอนที่ท่านบวชได้ประมาณ3 พรรษา ท่านก็เคยไปดูไปกราบมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ท่านก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นศพของใคร เมื่อหลวงปู่แหวนได้เดินทางไปกราบศพของพระมหากัสสปะเถระ ท่านก็เกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงเหว ดีที่ไม่ถึงขั้นเสียชีวิต แต่ช่วงหัวไหล่และศีรษะได้ไปฟาดเข้ากับก้อนหิน ทำให้เส้นเอ็นที่คอเสีย ท่านไม่ยอมไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล ด้วยเหตุนั้นคอของท่านจึงเอียงมาตั้งแต่บัดนั้น หลังจากท่านกลับมาถึงเมืองไทย ท่านก็ได้จาริกไปจำพรรษาอยู่ด้วยกันกับหลวงปู่ชอบฐานสโม ซึ่งเพิ่งจาริกออกมาจากพม่าเช่นเดียวกัน โดยได้ไปจำพรรษาร่วมกันที่วัดป่าน้ำริน ความในตอนนี้หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านได้เล่าบอกให้ลูกศิษย์ลูกหาของท่านฟังว่า ออกจากเมืองพม่าเราก็มาจำพรรษาอยู่ที่ห้วยน้ำรินเป็นวัดแรกกับท่านอาจารย์แหวน เนื่องจากร่างกายของเราตอนนั้นมันบอบช้ำจากการเดินทางออกมาจากเมืองพม่า เรารักษาตัวเองมาโดยตลอด แต่มันก็ไม่หายขาดสักที จะหนักหนาถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อมันก็ไม่ถึงขนาดนั้น มันจะป่วยแบบพอรำคาญ ไปไหนมาไหนไม่สะดวก ทำอะไรหนักๆร่างกายมันก็จะฟ้องเรื่องเจ็บป่วยขึ้นมาให้เห็น ถ้าเป็นลูกเขยเขา พ่อตาแม่ยายก็คงจะไล่หนีออกจากบ้านไปนานแล้ว เขาจะหาว่าแกล้งป่วยเพราะขี้เกียจทำงาน แต่เรามันป่วยจริงๆไม่ได้แกล้ง ปีนั้นเราป่วยทั้งพรรษา จนรำพึงกับตนเองว่า ตัวเรานี้เริ่มแก่มากแล้วหนอ จะมาสมบุกสมบันเหมือนกับแต่ก่อน ร่างกายเราก็เริ่มลำบากแล้ว เริ่มจะไม่ไหวเสียแล้ว ที่ตรงบริเวณหน้าวัดป่าน้ำริน ซึ่งหลวงปู่แหวนและหลวงปู่ชอบอาศัยอยู่จำพรรษานั้น จะมีบึงอยู่บึงหนึ่ง เขาเรียกว่าบึงห้วยส้ม ที่บึงห้วยส้มนี้จะมีใบเสมาเก่าจมอยู่ใต้บึง แสดงให้เห็นว่าที่ตรงนี้เคยเป็นวัดมาก่อนในสมัยอาณาจักรโยนก หลวงปู่ชอบได้เล่าถึงการจำพรรษากับหลวงปู่แหวนไว้ว่า เราอยู่กับผู้เฒ่าแหวนสององค์ ไม่วุ่นวายต่างองค์ต่างภาวนาตามอัธยาศัยของใครของมัน ส่วนมากเราจะให้ผู้เฒ่าแหวนท่านเป็นผู้เทศสอนโยมในวันศีลวันพระ ผู้เฒ่าแหวนสอนโยมไปด้วยภาวนาไปด้วย ทั้งป่วยไปด้วย ผู้เฒ่าแหวนท่านป่วยเป็นโรคผื่นคันตามตัว ต่างฝ่ายต่างรักษากันตามมีตามเกิด ปีนั้นเรากับผู้เฒ่าแหวนป่วยซากันปานวัวงามคู่ เมื่อหลวงปู่ทั้งสองจำพรรษาอยู่ด้วยกัน จนใกล้จะออกพรรษาอยู่แล้ว ก็ปรากฏว่าในค่ำคืนของวันขึ้น8ค่ำเดือน11 ฝนได้กระหน่ำตกลงมาเกือบตลอดทั้งคืน พอใกล้สว่างฝนจึงหยุดตก หลังจากไหว้พระสวดมนต์ตอนเช้าแล้ว หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านก็ได้ออกมาล้างหน้าแปรงฟันอยู่หน้ากุฏิของท่าน ซึ่งกุฏิของท่านก็อยู่ใกล้ๆกับศาลาหอฉัน ท่านได้เหลือบไปเห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาว คล้ายคนถือศีลอุโบสถ ที่มือของชายคนนั้นมีดอกบัวขาว7 ดอก เขาเดินพนมมือเดินไปรอบๆศาลาหอฉันอยู่3 รอบ ลักษณะเหมือนเดินเวียนประทักษิณ เนื่องจากกุฏิของหลวงปู่ชอบอยู่ใกล้กับศาลาหอฉัน ท่านจึงมองเห็นชายคนนั้นได้ถนัดตา ชายคนนั้นก็ไม่ได้สนใจว่าหลวงปู่ชอบกำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาก็ยังคงเดินพนมมือถือดอกบัวเวียนรอบศาลาอยู่อย่างนั้นจนครบ3 รอบ พอหลวงปู่ชอบล้างหน้าบ้วนปากเสร็จแล้ว ท่านก็เอาบริขารลงไปที่ศาลาหอฉัน เพื่อจะรอหลวงปู่แหวนจะได้บิณฑบาตพร้อมกัน แต่พอท่านเข้าไปในเขตศาลาหอฉัน ท่านก็ไม่พบชายคนที่ว่านั้นแล้ว มองหายังไงยังไงก็ไม่เห็น ไม่รู้ว่าชายคนนั้นหายไปทางไหน ถ้าคิดว่าเขาจะออกไปจากศาลา ท่านก็เดินตามหลังเขามาติดๆนี่นา เขาจะออกไปจากศาลาได้ตอนไหน ศาลาก็มีประตูเข้าออกเพียงทางเดียวเท่านั้น ถ้าเขาออกมาก็ต้องเจอกันกับท่านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่นี่กลับไม่เห็นแม้แต่เงา หลวงปู่ชอบท่านก็สงสัยไม่หาย ท่านจึงเดินไปดูที่แท่นวางดอกไม้ธูปเทียนหน้าพระประธาน ก็ไม่เห็นดอกบัว7 ดอกอย่างที่ท่านเห็นเขาถือมาในมือ ธูปเทียนก็ไม่มีแสงมีควัน พอที่จะบ่งบอกว่ามีคนมาจุดธูปเทียนทิ้งเอาไว้ ครั้นพอเดินออกไปตรวจดูรอบๆศาลา ตามทางที่ผู้ชายคนที่ว่านี้เขาเดินเวียนประทักษิณ ก็ไม่เห็นมีรอยเท้าของคน ทั้งที่เมื่อคืนที่ผ่านมาหยกๆ มีฝนตกเกือบจะทั้งคืน บริเวณรอบๆศาลาก็เป็นดินร่วนปนทราย เดินยังไงยังไงก็จะปรากฏเห็นรอยเท้าติดกับดินอยู่แน่นอนไม่เป็นอื่น แต่นี่กลับไม่มีรอยเท้าของคนให้เห็นเลยสักรอยเดียว มีแต่รอยเท้าของท่านเท่านั้น ซึ่งเดินสำรวจดูปรากฏให้เห็น เมื่อไม่พบรอยเท้าของชายคนนั้น หลวงปู่ชอบท่านก็ได้แต่แปลกใจ จึงเดินกลับเข้ามาในศาลานั่งรอหลวงปู่แหวนต่อไป พอหลวงปู่แหวนเอาบาตรลงมาที่ศาลาแล้ว ท่านทั้งสองก็พากันห่มผ้าสะพายบาตรเดินออกจากวัดไปบิณฑบาตในหมู่บ้านน้ำริน หลังจากฉันเช้าเสร็จและล้างบาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลวงปู่ชอบท่านก็กลับมาที่กุฏิของตน เพื่อเดินจงกรมภาวนาตามอัธยาศัย ส่วนหลวงปู่แหวนนั้นท่านก็กลับไปที่กุฏิของท่านเดินจงกรมเช่นเดียวกัน พอเดินจงกรมเสร็จ หลวงปู่ชอบท่านก็นั่งสมาธิภาวนาต่อ โดยยกเอาเรื่องของอุบาสกชุดขาวที่ท่านเห็นเมื่อเช้านี้ขึ้นมาพิจารณาในสมาธิญาณ ท่านจึงทราบด้วยญาณวิถีว่า ชายชุดขาวที่ท่านเห็นนั้น แท้จริงแล้วก็คือพญานาค ซึ่งอาศัยอยู่ในบึงห้วยส้มหน้าวัดนั่นเอง เขาขึ้นมารักษาศีลอุโบสถบนโลกมนุษย์ เพราะอยากจะสร้างบุญบารมีของตนเองให้สูงยิ่งยิ่งขึ้นไป พอหลวงปู่ชอบท่านทราบดังนั้น ท่านก็หายสงสัยทันที ในช่วงเย็นของวันเดียวกันนี้เอง หลวงปู่แหวนสุจิณโณ ท่านได้เดินมาสรงน้ำที่บ่อน้ำซึ่งโยมเขาขุดทำไว้ภายในบริเวณวัด เอาไว้ให้พระเณรได้ใช้อาบและบริโภค ขอบบ่อน้ำนั้นเขาจะเอาปูนมาก่อกั้นเพื่อกันคนและสัตว์พลัดตกลงไป ขณะที่หลวงปู่แหวนเดินไปยังบ่อน้ำนั้น หลวงปู่แหวนท่านมองเห็นชายวัยกลางคนคนหนึ่ง นุ่งขาวห่มขาวแต่ไกล ชายผู้นี้กำลังนั่งเล่นอยู่บนขอบกั้นบ่อน้ำ หันหลังให้กับหลวงปู่แหวน ตอนแรกหลวงปู่แหวนท่านเข้าใจว่าคงจะเป็นโยมที่มาจำศีลละมั้ง มานั่งเล่นที่บ่อน้ำ ครั้นเดินเข้าไปใกล้ๆ หลวงปู่แหวนได้ร้องทักขึ้นว่า อ้าวโยม มานั่งเล่นอะไรที่ขอบบ่อ ไม่กลัวตกบ่อน้ำหรือ พอชายผู้นี้ได้ยินเสียงหลวงปู่แหวนร้องทักขึ้นมาดังนั้น ก็หันขวับมามองหลวงปู่แหวนด้วยอาการตกใจ แล้วก็กระโดดลงไปในบ่อน้ำทันที หลวงปู่แหวนเองก็ตกใจเช่นเดียวกัน ท่านเข้าใจว่าโยมคงตกใจเสียงทักของท่าน จึงพลัดตกลงไปในบ่อน้ำ ท่านจึงรีบจ้ำอ้าวไปที่บ่อน้ำนั้นทันที เพื่อจะช่วยเหลือโยม แต่ทว่าเมื่อท่านก้มลงไปมองที่บ่อน้ำ กลับไม่เห็นมีใครสักคนเดียว ไม่มีคนลอยคอในบ่อน้ำนั้นเลย น้ำในบ่อก็ไม่กระเพื่อมสั่นไหวให้เห็น แต่เมื่อตะกี้นี้ น้ำในบ่อน้ำดังตู้มเหมือนกับเสียงคนเราตกลงน้ำดีๆนี่นา เอ๊ะ มันยังไงกัน หลวงปู่แหวนท่านพยายามเอาไม้ไผ่ที่ใช้เป็นตะขอตักน้ำ ควานลงไปในบ่อน้ำเพื่อควานหาคน แต่ปรากฏว่าไม้ตะขอไม่สะดุดกับอะไร พอที่จะให้รู้ว่ามีคนมีสิ่งของจมอยู่ที่ก้นบ่อบ้างเลย มีแต่ควานถูกดินที่อยู่ก้นบ่ออย่างเดียว อย่างอื่นไม่มีอะไรสะดุดมือของท่านเลยสักนิด หลวงปู่แหวนท่านรู้สึกแปลกใจมากกับความไม่ชอบมาพากลของเรื่องนี้ ท่านจึงนั่งกำหนดจิตพิจารณาดูว่ามันเป็นอะไรกันแน่ ท่านก็ทราบด้วยญาณวิถีว่า ผู้ชายที่ตกลงไปในบ่อน้ำเมื่อตะกี้นี้มิใช่มนุษย์เหมือนกับท่าน แต่เขาคือพญานาคที่ขึ้นมาเที่ยวบนโลกมนุษย์ พอเขารู้ว่าหลวงปู่แหวนมองเห็นเขา เขาจึงตกใจรีบกระโดดหนีลงไปยังเมืองบาดาลทันที เมื่อหลวงปู่แหวนทราบความจริงเรื่องนี้แล้ว ท่านก็สรงน้ำไปตามปกติ เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลังจากสรงน้ำเสร็จแล้ว หลวงปู่แหวนท่านก็ลงมาที่ศาลา เพื่อมาสวดมนต์เย็นร่วมกันกับหลวงปู่ชอบ หลวงปู่แหวนได้เล่าเรื่องแปลกๆที่ท่านพบเจอตอนไปสรงน้ำให้หลวงปู่ชอบฟัง แล้วบอกให้หลวงปู่ชอบพิจารณาด้วยญาณดูว่ามันคืออะไรกันแน่ หลวงปู่ชอบท่านก็ได้เล่าเรื่องชายนุ่งขาวห่มขาว ถือดอกบัวเดินเวียนรอบศาลาให้หลวงปู่แหวนฟังเช่นเดียวกัน หลวงปู่แหวนร้องอ๋อทันที เพราะชายที่ท่านทั้งสองได้พบนั้น ก็คือคนคนเดียวกันนั่นเอง เขาเป็นพญานาคหลวงปู่ชอบย้ำหลวงปู่แหวนถามหลวงปู่ชอบว่าพญานาคเขาขึ้นมาเมืองมนุษย์ทำไม หลวงปู่ชอบตอบว่าที่พญานาคเขาขึ้นมาโลกมนุษย์นั้นเพราะเขาอยากจะขึ้นมาทำบุญถือศีลอุโบสถ ถึงเขาจะเป็นพญานาคแต่เขาก็มีจิตคิดอยากจะสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนกันกับมนุษย์เราดีๆนี่เองเดิมทีพญานาคเขาก็เป็นมนุษย์เป็นพุทธบริษัทเหมือนกันกับเรานี่แหละเขามีจิตใจฝักใฝ่ในบุญกุศลตั้งแต่เขายังเป็นมนุษย์ ถึงชาตินี้เขาจะเป็นพญานาคอยู่ที่เมืองบาดาล แต่จิตใจที่ฝักใฝ่ในบุญกุศลนั้นยังมีอยู่ในใจเขาเหมือนเดิม พอถึงวันศีลวันพระเขาจึงขึ้นมาสมาทานศีลอุโบสถบนโลกมนุษย์ เพราะที่เมืองบาดาลนั้นไม่มีวัดวาศาสนาให้อาศัยเป็นแหล่งบุญแหล่งธรรม พญานาคเขาจึงมาอาศัยทำบุญสุนทานยังเมืองมนุษย์ของเรา โลกมนุษย์เรานี้สุดยอดที่สุดแล้วถือว่าเป็นแหล่งดินนาธรรมที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสวรรค์ด้วยมรรคด้วยผล เป็นภพภูมิสถานที่เหมาะแก่การเพาะปลูกต้นทุนบุญกุศลกว่าภพภูมิอื่นใด ที่พญานาคเขาเห็นท่านอาจารย์แหวนแล้วเขากระโดดลงไปในบ่อน้ำนั้นเพราะเขาตกใจที่ท่านอาจารย์แหวนสามารถมองเห็นตัวตนของเขาได้แม้พญานาคจะเป็นพวกกายทิพย์เขาก็เกรงในอำนาจธรรมของท่านอาจารย์แหวนเขาจึงเกิดอาการประหม่าตกใจ ไม่ต่างอะไรกับคนที่ไม่คุ้นเคยกับพระสงฆ์องค์เณรจึงไม่กล้าเข้าใกล้เพราะประหม่ายำเกรงนั่นเอง เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆผู้รับชมรับฟัง ปฏิปทาของพ่อแม่ครูอาจารย์รุ่นก่อนๆอย่างหลวงปู่แหวนหลวงปู่ชอบนี้ น่าฟังน่าศึกษามากท่านมักจะพบเจออะไรที่แปลกๆอยู่เสมอ แต่สิ่งที่ท่านพบเจอนั้นก็เป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้อย่างเช่นเรื่องพญานาคที่แปลงกายมานุ่งขาวห่มขาวรักษาศีลอุโบสถที่เล่าจบลงไป คติธรรมคำสอนจากเรื่องนี้ก็ชัดเจนอยู่แล้วในคำตอบของหลวงปู่ชอบ อยากจะบอกว่าโชคดีแค่ไหนแล้วที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์พบพระพุทธศาสนา จงหมั่นบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลเถิด เพราะนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับจิตวิญญาณที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดจนกว่าจะพบจุดจบคือพระนิพพาน เกาะบุญเกาะกุศลไว้เถิดเพื่อเป็นเสบียงเลี้ยงจิตใจในโลกนี้และโลกหน้า ยามบุญมากาไก่กลายเป็นหงส์ ยามบุญหลงหงส์เป็นกาหน้าฉงน ยามบุญมาหมูหมากลายเป็นคน ยามบุญหล่นคนเป็นหมาหน้าอัศจรรย์ ขอบคุณที่สละเวลาในการรับชมรับฟังนะครับ ก่อนจากกันใครที่ยังไม่กดติดตามช่องปู่ดอน station ก็ขอฝากให้ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ท้ายสุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้ได้บรรลุมรรคผลนิพพานโดยทั่วหน้ากัน วันนี้ลาทุกท่านไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ